สวัสดีครับตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP 814 มาตรา 33 ทำงานมา3ปีส่งประกันสังคมตลอดไม่เคยขาดตื่นมาตอนเช้าเป็นเส้นเลือดตีบต้องไปรักษาตัวและต้องออกจากงานจะได้ผลประโยชน์อะไรจากประกันสังคมบ้างครับและนายจ้างต้องจ่ายค่าแรงให้เราไหมครับขอขอบคุณมากครับเอาเรื่อง ที่นายจ้างต้องจ่ายหรือไม่จ่ายอะไรให้กับเราก่อนนะครับค่าแรงหรือค่าจ้างคืออะไรคือเงินที่ตอบแทนการทำงาน ถ้าคุณทำงานให้กับเขาเขาต้องจ่าย ถ้าคุณไม่ได้ทำงานให้กับเขาแล้วเขาก็ไม่มีหน้าที่ต้องจ่ายให้กับคุณในอนาคตต่อไปนะครับดังนั้นครับ ก่อนที่คุณจะออกจากงานในรอบค่าจ้างนั้นคุณได้มีการทำงานให้กับเขาไปแล้วกี่วันก็คิดตามสัดส่วนนั้น นายจ้างต้องจ่ายให้กับคุณสำหรับสิ่งที่คุณได้ทำให้เขาไปแล้วนะครับ แต่ถ้าหมายถึงในอนาคตเนี่ยแน่นอนครับเขาไม่มีหน้าที่ต้องจ่ายเพราะ คุณได้สิ้นสภาพการเป็นลูกจ้างแล้วเพราะคุณบอกเองว่าคุณออกจากงานคุณไม่ได้ลาป่วยนะครับถ้าคุณไม่ได้ออกจากงานแต่คุณใช้สิทธิ์ลาป่วยอันเนี้ยนายจ้างก็ยังต้องจ่ายเงินให้กับคุณอยู่ในการลาป่วยปีละไม่เกิน30วันนะครับ เกิน30วันไปแล้วก็สามารถเบิกจากประกันสังคมได้อันเนี้ยคือถ้ามีสถานะเป็นพนักงานอยู่คุณยังมีสิทธิ์ได้รับเงินจากเขาและคุณกลับไปทำงานก็ มีสถานะเป็นลูกจ้างต่อไปอายุงานก็นับต่อเนื่องนะครับแต่ถ้าออกมาแล้วเนี่ยสัญญามันสิ้นสุดลงแล้วเขาไม่มีหน้าที่ต้องรับผิดชอบจ่ายเงินให้กับคุณอีกแล้วนะครับจ่ายเฉพาะที่ทำลงไปอันนี้คือเรื่องของค่าจ้างนะครับ ส่วนอีกหนึ่งส่วนนะครับที่คุณไม่ได้พูดถึงหรืออาจจะหมายถึงแต่ว่าเรียกชื่อไม่ถูกก็ตามนะครับก็คือเงินชดเชยการเลิกจ้างที่นายจ้างต้องจ่ายให้ เนื่องจากคุณออกจากงานแต่ตรงนี้ไม่ใช่ว่าใครออกจากงานก็ต้องจ่ายทั้งหมดนะครับต้องดูด้วยว่า ใครเป็นผู้บอกเลิกสัญญา นะครับแน่นอนครับการเจ็บป่วยเนี่ยมันไม่ใช่ความผิดนะครับถ้าการบอกเลิกสัญญาเกิดขึ้นจากนายจ้างนายจ้างมีหน้าที่ต้องจ่ายเพราะคุณไม่ได้ผิดอะไรก็คุณเจ็บป่วยไม่มีใครอยากเจ็บป่วยอยู่แล้วนะครับมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นเจ็บป่วยขึ้นแล้วแล้วนายจ้างเอาเหตุในเรื่องของการเจ็บป่วยมาเป็นเหตุในการเลิกจ้างเนี่ยนะครับ นายจ้างต้องจ่ายเงินชดเชยการเลิกจ้างแต่ถ้าไม่ใช่ฝ่ายนายจ้างเป็นผู้บอกเลิกสัญญาแต่เป็นฝ่ายเราเป็นผู้บอกเลิกสัญญาก็คือเราเป็นฝ่ายลาออกเองแบบนี้นายจ้างไม่มีหน้าที่ต้องจ่ายนะครับดังนั้นเงินชดเชยการเลิกจ้างมันขึ้นอยู่กับว่าใครบอกเลิกสัญญา นายจ้างเป็นผู้บอกเลิกสัญญานายจ้างต้องจ่าย เราลาออกเองถือว่าเราเป็นผู้บอกเลิกสัญญา นายจ้างไม่มีหน้าที่ต้องจ่าย อันนี้คือเรื่องของนายจ้างนะครับ คราวนี้มาที่เรื่องของประกันสังคมนะครับ คุณบอกว่าต้องไปรักษาตัวใช่ไหมครับ รักษาตัวก็ใช้สิทธิ์กรณีเจ็บป่วยจากประกันสังคมได้เลยนะครับ เพราะว่าการออกจากงานแล้วเนี่ยประกันสังคมก็ยังคุ้มครองต่อไปอีก 6 เดือนนะครับ นอกจากในเรื่องของค่ารักษาที่คุณไม่ต้องออกเองแล้ว เขายังมีเงินทดแทนการขาดรายได้ให้อีกด้วย เพราะว่าในช่วงที่พักรักษาตัวเนี่ยคุณไม่สามารถไปทำงานได้นะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยก็ต้องดูว่าจะรักษาตัวไปนานแค่ไหนนะครับ ถ้านานเกิน 6 เดือนแล้วยังต้องรักษาอยู่เนี่ย ความคุ้มครอง ก็จะสิ้นไปแล้วนะครับ เพราะว่า คุณออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 มาแล้วนะครับ เขาจะคุ้มครองต่อไปอีกไม่เกิน 6 เดือน ถ้าอยากได้ความคุ้มครองต่อไปคุณต้องสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 นะครับ อันนี้คือในเรื่องของการรักษานะครับ ใช้สิทธิประกันสังคมได้ แต่ว่าก็ไม่ยาวนานนะครับ ได้แค่ 6 เดือน อยากได้เกิน 6 เดือน ก็ต้องสมัครมาตรา 39 นะครับ หรือถ้ามันเข้าข่ายเป็นผู้ทุพพลภาพ คุณก็สามารถใช้สิทธิประโยชน์จากกรณีทุพพลภาพได้ครับ อันนี้คือส่วนของประกันสังคมนะครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับ และขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วพบกันใน EP ถัดไป สวัสดีครับ